สวัสดีครับ FC ทุกท่านตรงนี้อยู่ที่สนามฟุตบอลเบเกอร์อารีนาโฆษณาให้เลยเนาะ จะได้รู้จักกันโดยทั่วหน้านะครับ มาเตะฟุตบอลกับทีมน้องๆ
ចាំមើល
อังกอร์ขเมอ FC นะนี่สุดหล่อแห่งอังกอร์เลยนะ
បានមុខពីរ
อังกอร์ FC นี่ครับ นี่จันทีครับเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าจะกินน้ำไปเยอะขาเปียไป
ធំទៀតណា
กินน้ำไปเยอะครับขาเปียนิดนึงครับ
ก้าวยิงมา
นี่กำลังดูบอลกันอยู่นะครับนี่น้องๆ
ยิง
กองเชียร์รู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นกว่าคนเตะและกองเชียร์ครับ เอาละครับกองเชียร์นี่ตื่นเต้นมากเลย
តាពេញជើងមកជើង
กำลังความมันนะครับความมันมันเกิดที่กีฬานะครับ เราเล่นเพื่อกีฬาครับไม่ได้เล่นเพื่อทำลายคู่ต่อสู้นะเล่นเพื่อกีฬาสู้เอาเสียงเสียงเสียงยิงเสียง